ครับสวัสดีครับทนายณัฐนะครับพอดีมีคำปรึกษามาจากเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ไปทำสัญญาเงินกู้โดยการเอาเล่มทะเบียนรถเนี่ยไปจำนำไว้กับไฟแนนซ์แห่งหนึ่งนะปรากฏว่าแกเนี่ยผ่อนไม่ไหว ตัวพนักงานไฟแนนซ์เนี่ยก็มายึดรถที่บ้านแก แล้วยึดรถไปแล้วนะครับก็ไม่ได้นำคืนบริษัทเอาไปจอดไว้ แถมยังเรียกค่าจอดวันละ400เรียกค่าดอกเบี้ยค่าโน่นเสียเวลาต่างๆมาหลายอย่างครับเป็นจำนวนเงินถึง 6-7 หมื่นด้วยกันจากเงินต้นที่ต้องผ่อนนะ ทีนี้ครับแกก็เลยถามผมว่าแบบนี้เขามีสิทธิ์ไหมเขาทำได้ไหมหรือเราจะหาทางออกอย่างไรในเคสอย่างนี้ ผมจะเล่าให้ฟังนะกรณีที่ว่าคุณเอาเล่มทะเบียนไปจำนำนะ ถ้าคุณผ่อนไม่ไหวคุณผิดสัญญาเงินกู้เขาอันนี้ไม่ใช่สัญญาเช่าซื้อนะ ถ้ามีการฟ้องร้องคดีต่อศาล คุณไปใช้สิทธิ์ขอผ่อนต่อที่ศาลได้นะ แต่ถ้าในกรณีที่คุณผ่อนต่อไม่ไหว คุณใช้รถอยู่นะ คุณจอดอยู่ที่บ้านในอาณาเขตรั้วอาณาเขตส่วนของคุณถ้าคุณไม่ยินยอมให้พนักงานเข้ามา อันนี้เป็นสิทธิ์ของตัวคุณเลยนะคุณไปทำสัญญาทางแพ่งนะแต่ถ้าคุณไม่ยินยอมให้เขามาเอารถมายึดรถถ้าเขาเข้ามาเขาผิดข้อหาบุกรุกถ้ามากันหลายคนอาจจะเป็นกรณีกรรโชกหรือว่าปล้นทรัพย์นั่นคือคดีอาญา ตัวลูกหนี้หรือคนเอาเล่มทะเบียนไปจำนำสามารถใช้สิทธิ์ตามกระบวนการคือแจ้งความจับได้เลยครับนะในเมื่อคุณไม่ยินยอมให้รถไปรถเนี่ยมันยังเป็นกรรมสิทธิ์ยังเป็นชื่อของคุณมันยังไม่โอนเป็นของพนักงานไฟแนนซ์นะคุณต้องเข้าใจหลักการนี้ก่อนคุณต้องแยกระหว่างคดีแพ่งกับคดีอาญา คุณผิดสัญญาเงินกู้เขาก็ฟ้องเป็นคดีแพ่ง อยากใช้รถอยากผ่อนต่อก็ไปผ่อนต่อไกล่เกลี่ยทำสัญญาผ่อนต่อกันที่ศาลนะแต่รถจอดไว้ที่บ้านหรือคุณไม่ยินยอมให้เขาเอาไปอันแบบนี้คุณมีสิทธิ์ทางกระบวนการทางกฎหมาย เขาใช้สิทธิ์ เกินสิทธิ์เขาใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนะหรือเขาบุกรุกเข้ามาคุณแจ้งความจับได้เลยนะอันนี้คุณต้องแยกประเด็นนะครับสำหรับเกษตรกรท่านนี้เนี่ยกังวลใจมากเลยครับจ่ายดอกเบี้ยจ่ายค่านำจอดต่างๆหลายหมื่นครับนะไปกู้เงินมาแค่แสนกว่าบาทแต่ต้องจ่ายยอด 6-7 หมื่นซึ่งมันเยอะจนเกินไปนะในกรณีที่ว่าคุณถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งแล้วเนี่ย คุณติดต่อทนายปรึกษาเรื่องเอกสารเรื่องการเรียกจ่ายดอกเบี้ยสัญญาเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมค่าติดตามค่าทวงถามอะไรต่างๆเพื่อสู้ให้มันเหลือน้อยที่สุดนะต้องเข้าใจในส่วนแพ่งนะ แต่ถ้าคุณไม่ดำเนินการอะไรเลย เขาจะออกหมายบังคับคดี นี่คือหมายบังคับคดีนะ คุณดูนะ แบบนี้ครับ ตัวไฟแนนซ์หรือว่าบริษัทหรือว่าธนาคารเนี่ยเขาจะเอาหมายบังคับคดีตัวนี้มา เขาถึงจะยึดรถคุณที่บ้านได้นะ แต่ถ้าไม่มีหมายบังคับคดีแบบนี้มา เขาเข้ามาโดยคุณไม่ยินยอม คุณแจ้งความจับได้เลย อันนี้คุณต้องรู้สิทธิ์ของตัวเองนะครับ ตัวลูกหนี้หรือว่าตัวคนที่ทำสัญญากับตัวจำนำเล่มทะเบียน ต้องรู้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้คุณเนี่ยโกงหนี้ แต่ผมแนะนำในเรื่องของสิทธิของบุคคลแต่ละคนที่พึงมีพึงได้นะครับ ตัวพนักงานไฟแนนซ์นะครับ น้องๆนะฝากไว้ด้วยนะครับ คุณเข้ามาแบบนี้นะ คุณทำผิดกฎหมายนะครับ ถ้าเขาไม่ยินยอมเนี่ย คุณมีโอกาสแจ้งความจับนะ เงินเดือนรายวันไม่กี่บงกี่บาทเนี่ยมันไม่คุ้มนะ ฝากไว้ด้วย